หวัดดี ฉันดอร่า สวัสดีค่ะ แจนนี่นะคะ
เอ้ย เสียงน่ารักจังเลย น้องเจนนี่แนะนำตัวเออชื่อจริงนามสกุลจริงนิดนึงค่ะ
<chuckles> ได้ค่ะ ก็ชื่อจริงชื่อวิชญาดานะคะ วรพงษ์พิสุทธิ์ ชื่อเล่นแจนนี่ค่ะ
น้องเจนนี่เป็นคนให้เสียงดอร่า
ใช่ค่ะตั้งแต่เก้าขวบ
นะคะ เป็นดอร่าทั้งการ์ตูน
ทั้งการ์ตูนแล้วก็ทั้งเวอร์ชันที่เป็นหนังเลย
โอ้พากย์มาตั้งแต่เก้าขวบ
ใช่ค่ะ
จริงๆพากย์มาตั้งแต่เก้าขวบนี่พากย์มากี่เรื่องแล้วคะ
อืม โอ้ จริงๆก็เยอะเหมือนกันนะ ไม่ได้นับเลย แต่ว่าถ้าเกิดแบบเรื่อง เรื่องที่แบบดังๆหน่อยก็จะมีดอร่าเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็
อืม
จะมีแบบเป็นเจ้าหญิงโซเฟีย the First นะคะ
อา
แล้วก็แบบเก็บตัวนิดๆหน่อยๆใน Toy Story เป็นบอนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเป็นบอนนี่นะคะ
ใช่
อาอันนี้เรามาถามกันนิดนึงคือบอกว่ามันมีแฟนคลับเรียกร้อง มันจะมีน้องแฟนคลับอยู่คนหนึ่ง
<chuckles>
ทุกคลิปที่พี่ยุ่งลงนะน้องเจนนี่
ค่ะ
ขอสัมภาษณ์พี่เจนนี่หน่อยครับขอสัมภาษณ์พี่เจนนี่
โอ้
ไปคลิปไหนก็จะมีแบบขอสัมภาษณ์พี่เจนนี่ครับเราแบบว่า
<chuckles> จริงเหรอคะ
เฮ้ยเราต้องจัดแล้วแหละก็คือเขาเรียกร้องขนาดนี้
ได้ค่ะ <chuckles>
อ่ะพากย์ตั้งแต่เก้าขวบหนูเข้าวงการพากย์มาได้ยังไงตั้งแต่เด็กๆคะ
ก็ตอนเด็กๆก็คือเริ่มจากเรียนร้องเพลงก่อนค่ะ แล้วก็ตอนนั้นจริงๆเป็นคนไม่กล้าแสดงออกเลย ก็เลยไปเรียนร้องเพลง ทีนี้
อา
คุณครูที่สอนร้องเพลงนี่ก็ขออนุญาตเอ่ยถึงชื่อครูแอนนันทนานะคะก็เหมือนกับ
อ๋อ
ก็เป็นนักพากย์อยู่แล้ว ตอนนั้นก็มีเรื่อง Dora the Explorer เนี่ยแหละที่เขากำลังเหมือน cast กันอยู่ ก็เลยแบบลองเอาหนูมา
อืม
cast ดูค่ะใช่
อืม
แล้วปรากฏว่า cast เรื่อง Dora ติด หลังจากนั้นมันก็เลยแบบเริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแล้วดอร่าเนี่ยคือตั้งแต่ที่หนูเก้าขวบมาเฮ้ยมันพากย์ซีซันยาวมากเลยเนาะ
ยาวมากแบบ
กี่ปีนะคะ
จำได้ว่าแบบมันร้อยกว่าสองร้อยตอนเลย ก็คือพากย์ตั้งแต่แบบเก้าขวบจนสิบกว่าขวบค่ะ
อืม เออแล้วจนตอนนี้ที่เราเอ่ออายุโตขึ้น
อือฮึ
นี่คือเอาจริงๆนะคุณผู้ชมนี่เจอตั้งแต่ที่น้องเจนนี่เด็กๆอะ
<chuckles>
ตอนนี้เจนนี่บอกว่าหนูทำงานแล้วปีหนึ่งแบบตกเฮ้ยตกใจมาก
ใช่ ทำงานแล้ว <chuckles>
แล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยทำงานแล้วตายแล้วฉันจะไม่แก่ได้ยังไง
ค่ะ โอ้ไม่นะยุ่งยังเหมือนเดิม
<chuckles>
ตั้งแต่ตอนนั้นที่แจนเจอ <chuckles>
โอ๊ย โอ๊ยคือแบบเฮ้ยมันแบบเวลาผ่านไปขนาดนี้
<chuckles>
ก็คือแสดงว่าตั้งแต่เก้าขวบตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่คะขออนุญาตถามนะ
ตอนนี้ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสอง
ค่ะ
โอ้โฮน้องเจนนี่ยังเสียงเด็กเหมือนเดิมเลยอะ
ใช่ เสียง เสียงแบบอาจจะโตขึ้นนิดนึงค่ะ แต่ว่ายังส่วนใหญ่ก็แบบยังได้แบบแคสเป็นตัวเด็กๆอยู่
อืม
เสียงมันก็อยู่ประมาณนี้
เสียงไม่โตเสียง่
ใช
ดีแล้วดีแล้วคงเอาไว้อาพี่ยุ่งถามนิดหนึ่งว่าตั้งแต่ที่เราพากย์มาเอ่อเป็นสิบกว่าปีเนี่ยเนาะ
อือฮึค่ะ
โอ้นานมากนานมากเราแบบว่าพากย์แต่ตัวเด็กใสๆ
ค่ะ
ใช่ไหมเอาจริงๆแล้วเราอยากพากย์แนวอื่นบ้างไหมอะอยากพากย์แบบเกาหลีอยาก
ใช่ อืม ใช่ จริงๆอ่ะอยากพากย์ซีรีส์เกาหลี แต่ว่าคือตอนนั้นอะเคยแคสแหละ
อา
แต่ว่าไม่ติด
จริงเหรอคะ
ใช่เหมือนแจนรู้สึกว่าแบบแจนไม่ค่อยเสียงอาจจะแบบไม่ค่อยเข้ากับซีรีส์เกาหลีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าแบบพวกซีรีส์ฝรั่งอะมีได้ทำอยู่บ้างค่ะแต่ว่าซีรีส์เกาหลีนี่ยังแบบไม่เคยเลยก็อยากลองเหมือนกัน
อืม อ๋อ อ๋อเพราะเสียงเราเล็กน่ารักคือเสียงเราเด็กมากนะคะเออมันเป็นที่วิธีการพากย์วิธีการพูดของเราถ้าเราพูดสไตล์เนี้ยมันจะออกเป็นแนวฝรั่งหรือเป็นแนวการ์ตูนแต่ถ้าเป็นวิธีการพูดแบบเกาหลีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
<chuckles> อืม อืม ใช่ใช่ จริงค่ะใช่ <chuckles>
อ๋อ แล้วแบบบุคลิกตัวไหนที่เราแบบเอออยากพากย์บ้างอะคะเพราะเราพากย์นี่พากย์ได้บู๊บ้างไหมได้อะไรบ้างไหม
เคยมีบู๊เรื่องเดี๋ยวนะ Sweet Girl มั้งค่ะ Sweet Girl ใช่ใน Netflix
อืม
ที่ที่เป็นที่ที่นางเอกจริงๆเป็นเป็นคนที่เล่นดอร่า
อ
เหมือืนกันใช่อันนั้นบู๊
ม เป็นดอร่าที่เป็นหนังคน
ใช่ใช่ก็บู๊บู๊อยู่พอสมควรเลยค่ะ
แล้วลำบากไหมสำหรับหนู
เหนื่อยมัน acting เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกดีค่ะท้าทายดีใช่
อ่า งั้นวันนี้ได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 ้เหนื่อยแน่ๆเพราะว่าพากับพี่ยุ่งวันนี้บู๊บทเยอะแล้วก็แบบว่าแบบเออยังบอกไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะคะก็
<chuckles> ได้ค่ะ <chuckles> <chuckles>
เห็นแล้วคิดถึงน้องแจนนี่แต่ว่าตอนแรกเห็นน้องแจนนี่พากย์แต่ใสๆยังคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบอันนี้มันค่อนข้างจะบู๊เยอะแล้วก็แบบออกแรงมากว่าเออจะเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ <chuckles> อืม อืมเดี๋ยวลองดูน่าจะไหวค่ะ <chuckles>
<chuckles> อยากอยากทดสอบความบู๊ของเราเพราะเห็นแล้วหนูเรียบร้อยไง
ค่ะ
เออแล้วที่พากย์มามีมีบทแบบไหนที่เราประทับใจที่สุดที่รู้สึกว่าเราแบบพากย์รู้สึกมันยากดี
อืมพากย์แล้วรู้สึกยากดีจริงๆจะมีเรื่องตอนนั้นเป็นเรื่องแรกที่ได้พากย์หนังคนนะคะทำกับเอ่ออาเจินเรื่อง
บ้างไหมคะ
White House Down
อืม
ใช่ใช่อันนั้นก็แบบมีมีบู๊เหมือนกันแต่อาจจะยังไม่ได้หนักมากเท่า Sweet Sweet Girl ใช่แต่ว่าอันนั้นเป็นเหมือนกับความท้าทายแรกเพราะว่าตอนนั้นยังไม่เคยพากย์หนังคนมาก่อนเลยแล้วก็รู้สึกเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่ใช่ค่ะ
อืม อืม อืมแล้วชอบอะไรมากกันคะหนังการ์ตูนกับหนังคน
เออจริงๆอ่ะจริงๆชอบการ์ตูนมากกว่าเพราะรู้สึกแบบโตมากับการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบรู้สึกเออเป็นตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆพอเริ่มโตขึ้นก็เริ่มอยากพากย์หนังที่เป็นคนมากขึ้นเพราะว่าเราเราเองก็โตแล้วเนอะเราก็อยากแบบว่า
อืม <chuckles>
หา challenge ใหม่ๆอยากแบบเหมือนอยากพัฒนาตัวเองด้วยค่ะ
ทำไมยังรู้สึกดูแล้วไม่เหมือนยี่สิบสองเลยอะยังดู
<chuckles> ใช่
เห็นแล้วยังดูเหมือนสิบสองตลอด
แบบเดินไปมีคนบอกว่าแบบอยู่มอะไรแล้วเหมือนแบบนึกว่าอยู่มปลาย <chuckles> จริงๆคือจบมาทำงานมาสักพักแล้วค่ะ
เออ เหรอคะแล้วทำงานเอ่อเกี่ยวกับเส้นสายอ่าวงการพากย์ไหม
ใช่ อ๋อไม่ค่ะไม่เกี่ยวเลย <chuckles>
อ่าไม่เกี่ยวเลย
ตอนนี้ทำเกี่ยวกับพวก marketing ค่ะ
โหดอลลาร์ของเราโตมากเลยนะเจ้าดอร่า
<chuckles> <chuckles> ก็แล้ว
เจ้าทำ marketing ด้วย
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าคือทำ marketing แต่คือหนูก็ยังคงอยากจะพากย์ยังชอบพากย์
ใช่ก็อย่างอืมสมมติว่าแบบเราเลิกงานหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบมีคิวดึกๆอะไรเงี้ยก็ก็มาลงเสียงได้ค่ะ
ไปเรื่อยๆอ๋อ อ๋อเหรอคะ มีบทบาทแบบไหนที่หนูอยากลองบ้างไหมคะ นอกจากตัวที่หนูเคยทำมาบ่อยๆอะ
อืม อยากลองแบบบท Drama ร้องไห้ ชอบ อยาก อยากลอง Drama ให้มันเต็ม ที่ เหมือนได้ปลดปล่อยบางอย่างค่ะ
อ๋อเหรอคะที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ลอง
ใช่ ชอบ ไม่ ไม่ค่อยได้ ล อืม มันจะมีแบบร้องไห้นิด ๆ หน่อย ๆ แต่ว่ามันไม่ ไม่ได้แบบขนาดนั้นน่ะ อยาก อยากลองแบบถ้าเกิดเราเสียใจมาก ๆ มันจะเป็นยังไง ฟีลเรามันจะไปถึงขั้นนั้นไหม
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างงั้นซีรีส์เกาหลีต้องเข้าแล้ว
<chuckles> อืม เรียกได้นะคะ เรียกแคสได้ <laughs>
<laughs> ก็มีเออที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็ทำงานกับผู้กำกับค่อนข้างจะหลายคนเนาะ
ค่ะ
มีพี่เจินมี
ใช่ลุงต๋องด้วย ต้องขอบคุณลุงต๋อง
อ๋อ
คิดถึงเสมอเลย <chuckles>
อ๋ออาต๋องเสียไปแล้ว
ใช่
ใช่ๆโตโตมากับอาต๋องเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
มีเรื่องโซเฟียแล้วมีอะไรไหมคะ
โซเฟียแล้วก็ Toy Story เนี่ยแหละค่ะ ที่อาต๋องเรียกมาแล้วก็มีแบบ
อืม
Tinker Bell ด้วยค่ะ
อ๋อหนูเป็น Tinker Bell
ใช่ค่ะ เป็น Tinker Bell ตั้งแต่ช่วงเหมือนน่าจะเป็นซีซันที่
อ๋อ
สี่ มั้งคะ หนึ่ง สอง สาม น่าจะเป็นอีก อีกท่านหนึ่งค่ะ
อ๋อ โอเค บทบู๊บทแอคชั่นนี่ก็คือลองแล้วไหมคะ
มีบ้าง มีบ้างแล้วค่ะ
อ๋อมีบ้างแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้เรามาลองกันดีกว่า คือจริงๆเนี่ยเราอะมีเวลาไม่เยอะ
<chuckles>
เพราะว่าคือน้องแจนนี่มีคิวที่ต้องพากย์ต่อ แล้วก็เป็นเวลาที่กินเวลาค่อนข้างที่จะนานนะคะ สามชั่วโมงอะ
ค่ะ
อาจจะเสร็จในชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะ
เดี๋ยวลองดูค่ะ <chuckles>
<laughs> ว่าจะเป็นยังไงอ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงเอ่อแฟนๆของน้องแจนนี่ไหม เชื่อว่าหลายคนเนี่ยเขาแบบคิดถึงอ่ะ
<chuckles> อ๋อ โอเค ได้ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณที่คิดถึงกัน แล้วก็ติดตามกันมาเสมอนะคะ ก็ถ้าเกิดมีผลงานอะไรใหม่ ๆ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตแล้วกัน จริง ๆ ไม่ค่อยได้เล่น Social เท่าไร ส่วนใหญ่จะมีเล่นไอจี
อืม
แต่เฟซบุ๊ก อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อย ก็อาจจะไปติดตามทางไอจีได้ค่ะ
อ่างั้นงั้นบอกไอจีได้ไหมคะ
เอ่อ เจ เจ เอ เอ็น เอ็น วาย แล้วก็ วี ค่ะ เจ สอง ตัวนะคะข้างหน้า
อืม
อืม
คือ V นี่ไม่มีไม่มี underscore ไม่มีอะไร
ไม่มี ติดกันเลยค่ะ
อ๋อ จะลงเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปชีวิตประจำวัน
ใช่ ชีวิตประจำวันค่ะ
ผลงานอัปเดต
<chuckles>
นี่ดูแล้วยังเหลือเวลาห้านาทีอ่ะ
ค่ะ
เออ มีงานอดิเรกอะไรบ้างคะ <laughs> อันนี้ก็ถาม
งานอดิเรกเหรอ จริง ๆก็คือ
ถามเรื่องทั่วไปแล้วกันนะอ่ะ
ชอบดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็เป็นติ่งเกาหลีด้วย
เหรอ
<chuckles>
ติดเรื่องไหนคะ
คือถ้าล่าสุดก็ต้องอูยองอูเลยค่ะ <chuckles>
เอออยากพากอยากพากย์ตัวแบบนี้เหรอคะ
จริง ๆ ก็ อืม ถ้าได้ก็ดีเนาะ แต่ว่าเสียงเรามันยังแบบเด็ก
อืม
ๆ <chuckles>
เออแต่ว่าอูยองอูเนี่ยยากมากนะ
ยากมากจริงๆค่ะ
ยากมาก ถ้าถ้าถ้าน้องเจนนี่ได้ลองพากย์อะมันจะจะรู้ได้เลยว่าแบบ
<chuckles> อืม
มันไม่ง่าย มันไม่ง่ายจริงๆ
ค่ะ
เริ่มจากอะไรที่มันน่ารักน่ารักง่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวพี่หาซีรีส์เกาหลีให้ลง
อืม โอ้ ขอบคุณค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่ะรู้ว่าชอบไงก็เลยจะได้ให้ลองอ่ะคุณผู้กำกับทั้งหลายที่อาจจะได้ผ่านมานะคะ
<chuckles>
แล้วก็ได้ดูคลิปนี้ น้องเจนนี่อยากลองซีรีส์เกาหลี
<chuckles>
แต่ถ้าไม่มีเกาหลีเรื่องอื่นก็รับค่ะ
รับค่ะ รับหมดค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะน้องเจนนี่วันนี้สั้นๆแล้วกันค่ะเพราะว่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะได้ค่ะ
เราต้องทำงานแล้วมันตัวละครเยอะเหลือเกิน
<chuckles> ค่ะได้
เรากลัวว่าตัวเองจะทำไม่ทันเนาะโอเค
อือฮึ
อ่า ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญกับนักพากย์คนสำคัญต่อไป
<chuckles>
วันนี้พี่อุ้มกับน้องเจนนี่ไปก่อน ไปด้วยเสียงของดอร่าได้ไหมคะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะอย่าลืมติดตามแจนนี่ด้วยนะคะ <chuckles>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ